สวัสดีค่ะ สวัสดี YouTube ทุกท่านนะคะ มาต่อกันที่แอปพลิเคชันนะคะ Picture Vocab เนาะ วันนี้จะพาไปทำในส่วนของคะแนนนะ ครั้งที่แล้วนะคะเรานำดึงข้อสอบออกมาในรูปแบบของ enum แล้วก็ดึง MP3 มาเล่นนะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครอย่างนี้เล่นได้ขยับขึ้นนิดนึง มันจะมีไอคอนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราขยับได้นะคะ ในการแสดงผลในส่วนของมือถือเราสมาร์ทโฟนก็ขยับออกมาได้ มันจะเป็นคอลัมน์เล็กๆอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม
On.
บางคนไม่เห็นไง โอเค ครั้งที่แล้วเราพาทำในส่วนของฟอร์ม แล้วก็แบบทดสอบมาละ ใช่ไหมคะ วันนี้จะไปที่ในส่วนของสกอร์โดยใช้คำสั่ง if กันนะคะ มาไปที่ data form แล้วก็ไป view column ลากลงมาดูตรงส่วนของ correct one ในคอลัมน์ correct one ให้เป็น text นั่นคือว่าคำตอบที่ถูก correct one ก็คือคำตอบที่ถูกนะคะคำตอบที่ถูกแล้วก็ score one คะแนนของข้อที่ 1 โอเค เราจะไปดูว่าคำตอบข้อที่ 1 มันก็จะอยู่ในฐานข้อมูลนี้ picture vocab คำตอบข้อที่ 1 มันก็จะเป็น vocabulary ตรงส่วนนี้จะเป็นข้อที่ถูกนะคะ ก็ correct one ข้อที่ 1 เราก็จะให้ไปดูที่ number one หมายเลขอะไร ก็จะเอา vocabulary คำนั้นมา มันก็จะเป็น correct one นะใช้คำสั่งนี้เลย ยังใช้คำสั่งนี้เหมือนเดิมค่ะ look up แต่ว่าจะดึงค่าต่างกันแค่นั้นเอง copy ตัวนี้มาเลย ลง correct นี่นะคะ Look up number one ไปที่picture vocab ตาราง picture vocab ไปดู number แล้วก็ส่งตัวนี้มาค่ะ ส่งคำตอบที่ถูกคือ vocabulary อ่ะใช่ไหมดึงตรงนี้ค่ะ นี่ ส่งตัวนี้มา จะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ได้ละ score one ถ้าเกิดว่า correct one เท่ากับ choice one เนี่ยถ้าตัวเลือกกับคำตอบที่ถูกตรงกัน จะได้คะแนนเป็น1นะ score ต้องเป็น number นะคะ if ไปดูคำสั่ง if ถ้า ถ้าเกิดว่า score 1 เท่ากับ correct one ก็ให้คืนค่าตรงนี้เป็น text เป็น 1 ถ้าไม่ใช่ให้เป็น 0 นะผิดตรงไหนหรือเปล่า ถูกแล้ว นี่ ทดสอบข้อที่ 1 ดูสิ ทดสอบข้อที่ 1 ก่อน เดี๋ยวขอ refresh save ก่อน นี่คือคำสั่งการใช้ if นะคะ มันมีตัวอย่างก็คือมันจะอยู่ที่ไหนนะลืม if you other หรือเปล่า มันจะมี if กับ if s ที่คำสั่งนี้ไง if if s เป็นการเปรียบเทียบสองค่า มาดูก่อนเดี๋ยว ทดสอบข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เลือกnumber ที่ดึงมาก็คือข้อ 6 คำที่ 6 คำที่ 6 คือ speaker
Speaker.
ถ้าเกิดเราพิมพ์ เราเลือก speaker มันตรงกับ correct one เราจะได้สกอร์เป็น 1ไหมดูสิ เฮ้ย สกอร์ไม่ขึ้น 1 If score เฮ้ย สกอร์เราไม่เป็น 1 ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยสกอร์ไม่ขึ้น 1 นะ ไหนดูสิเราเรียก speaker ก็ยังไม่เป็น 1 อ่ะ แสดงว่าไม่ถูก กลับไปดูก่อน score 1 <laughs> ผิด ถ้า choice one สิ ตัวเลือก one สิ ถ้าตัวเลือก one เท่ากับคำตอบที่ถูก จะได้เป็น 1 0 5 ผิดละสับสนนิดนึง ย้อนกลับมาดู มันต้องเป็น choice one ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน <laughs> ไม่ใช่ score one ตัวเองก็คำที่สองคำที่สองคำตอบที่ถูก
Room wall.
สกอร์ขึ้นมาแล้ว อ่ะสุดว่าถูก จัดการเลย ลากลงไปทำให้ครบ 3 ข้อ copy นี้มาเลย เปลี่ยนตรงไหน เปลี่ยนตรง number นะคะ เปลี่ยนตรง number question two question two correct ก็เป็นตัวนี้ number two โอเค number 3 ปั๊บ ต่อไป correct correct เราก็ก๊อปมาเลย เราขี้เกียจ เจใช้ correct score score 2ลากมา score 2ถ้า choice 2ตรงกับ correct 2ก็จะได้คะแนน1ถ้าไม่ใช่ให้เป็น0 score 3ถ้า choice 3ตรงกับ correct 3ก็จะได้คะแนน1ต่อไป score คือผลรวมสกอร์ทั้งหมดก็คือ score 1 S C O R E score 1บวก score 2บวก score 3จ้ะ save save เลยทดสอบทดสอบเบื่อแต่ตรง save แล้วมันจะ refresh ช้าไปนิดหนึ่งแค่นั้น <laughs> อ่ะคำที่หนึ่งตึ๊ดตึ๊ด
Soap dish.
Soap dish score เป็น1ถูกไหมถูกอ่ะ2
Scale.
Scale 3
Shutter.
Shutter โอเคเห็นไหมสกอร์เป็น3ถูกต้อง ครบแล้ว การใช้คำสั่ง if ต่อไป มันยังไม่มีหนังเอ้ยไม่มีชื่อเนาะเอาชื่อเด็กมาหน่อยทำชื่อหน่อยสิ student สร้างฐานข้อมูล student ขึ้นมาอีกโอเค ID ID แล้วก็ชื่อเด็กเนาะเด็กก็ name กับ picture image อ่ะ ID name image ลากมาก่อน มาเพิ่มนะ refresh นิดนึง refresh หน่อยมันดึงค่าได้มาเลยเผื่อมันดึงมาเลยขี้เกียจไปลากอีก ขอ refresh refresh new table มาแล้วนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว เวลาเราดึงมามันก็จะโชว์มาไม่ต้องมาเพิ่มทีละอัน นี่ไง student มาแล้ว ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ไปตั้งค่าให้ประเภทของข้อมูลใน student ให้ถูก key ก็เป็น ID ตรงนี้ก็เป็น unique โอเค ถูกต้อง ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มข้อมูลของนักเรียนนะคะ เราจะมาสร้างที่ new view new view เลือกมาที่ student ตรงนี้เป็น view student แล้วกัน ตั้งเป็น form เด็กหญิง สุขใจ สวยสะอาด ที่ไหนนะลืม desktop นี่มีไหม AppSheet นี่ไง เด็กหญิง เด็กหญิง เด็กหญิงคนนี้แล้วกัน save เอาคนที่สอง เด็กชาย สุขทิพย์ มุ่งมั่น มุ่งมั่น เฮ้ยมีสระอูหรือเปล่าเนี่ยมองไม่ชัด โอ้สายตาแย่แล้วนะนี่ มุ่งมั่นเรื่องมุ่งมุ่นมองไม่เห็น เด็กชาย คนที่สาม มุ่งมั่นคนที่สาม เด็กชาย ปีเตอร์ สกุลใจ สามคน เดฟอ่ะเรามีนักเรียน3คนละ เสร็จแล้วตรงกลับไป Data ตรงฟอร์มนะคะ แล้วก็ คอลัมน์ตรง name เนี่ย เราก็จะทำเป็น reference เป็นข้อมูล reference ข้อมูลอ้างอิง อ้างอิงไปที่ไหน อ้างอิงไปที่ student เป็นให้ลากกลับไปเชื่อมข้อมูลเดิมเป็น is a part of is a part of คืออะไร เดี๋ยวอธิบายตรงนี้นิดนึง ให้เป็นส่วนหนึ่งในตาราง student ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษน่าจะแบบนี้ ให้ตัวเนี้ย ให้มันกลับไปเป็นส่วนหนึ่งในตาราง student คอยดูปึ๊บ ปกติ student มันจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะมี related from เห็นไหมเชื่อมโยงมาจากตารางข้างบนสมมติว่า ตอนนี้ปีเตอร์ยังไม่มีอะไรตรง related from เนาะเราก็ไปทำข้อสอบยกตัวอย่างของวิชาปีเตอร์นี่แหละ ไปเลือกปีเตอร์สกุลใจ next ปีเตอร์ทำแล้วนะปีเตอร์สมมติว่า
Room long.
ลองผิดดูบ้างเนาะเอาเป็นสเกลเห็นไหมจะเป็น0โอเค0แล้วถูกนะ2ค่ะ
Scale.
เอาสเกลถูกบ้างโอเค3
Scale.
ถูกสกอร์เป็น2 save ย้อนกลับมาดูที่ปีเตอร์ มันจะมีข้อมูลตรงนี้โชว์ขึ้นมาเห็นไหมอันนี้คือเขาเรียกว่า is a part of กับย้อนกลับมาเป็นส่วนหนึ่งในตาราง student ให้มันย้อนกลับมานะคะโอเคอ่ะวันนี้ก็ได้สกอร์แล้วนะ ได้คะแนนแล้ว ครบแล้วแหละแบบทดสอบทีนี้ก็เหลือแต่การแสดงผล วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ